สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่เอ่อต้องบอกว่าน่ากังวลมากนะครับ แล้วก็กระทบกับคนใช้บัญชีธนาคารเยอะเลย คือเรื่องความเสี่ยงครับ โดยเฉพาะถ้าบัญชีเราเนี่ยดันไปผูกหรือว่ามีธุรกรรมตรงๆกับเว็บพนันออนไลน์ หลายคนอาจจะเอ่อคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นความเสี่ยงสูงมาก ที่อาจทำให้เงินในบัญชีเราเนี่ยถูกระงับชั่วคราวได้ ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ใช้ไม่ได้ แต่มันสร้างปัญหาตามมาเยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ครับว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับการระงับบัญชีพวกนี้ โดยเฉพาะที่ไปเกี่ยวกับเว็บพนันทำไมหน่วยงานรัฐ ทั้งเอ่อ ดี อี ทปท ตำรวจไซเบอร์ ปปง แล้วก็ธนาคารต่างๆ เนี่ย ถึงต้องออกมาตรการเข้มเรื่องบัญชีม้า แล้วก็บัญชีที่โยงกับการพนัน และที่สำคัญเลย ถ้าเกิดใครโดนระงับวงเงินแบบนี้ไปแล้วเนี่ย ควรต้องทำยังไงต่อ เราจะมาลองคลี่คลายเรื่องนี้กันจากข้อมูลล่าสุดที่มีนะครับ โอเค เริ่มกันเลย
ค่ะ ประเด็นเรื่องระงับบัญชีเนี่ยเอ่อต้องทำความเข้าใจนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับคำว่าอายัดที่เราอาจจะคุ้นๆกันมากกว่า การระงับตามพรกปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับล่าสุดเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะในมาตรา หก มาตรา เจ็ด มันคือการหยุดธุรกรรม หรือว่าวงเงินที่ต้องสงสัยไว้แค่ชั่วคราวนะคะ
ชั่วคราว
ใช่ค่ะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาได้ตรวจสอบก่อน ไม่ได้แปลว่าบัญชีโดนปิดหรือเงินหายไปหมดทันทีนะคะ
อ๋อ ครับครับ พอจะเห็นภาพขึ้นมานิดนึง แต่เอ่อช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า ไอ้ระงับชั่วคราวกับอายัดเนี่ย ในทางปฏิบัตินี่มันต่างกันยังไง สมมติเงินเดือนผมเข้าปกติเลย แต่ก่อนหน้าดันมีเงินแปลกๆโอนเข้ามา แบบนี้จะโดนระงับทั้งบัญชี หรือว่าแค่ก้อนนั้นครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือในทางปฏิบัตินะคะ การระงับตามพรกนี้เขาจะเน้นไปที่เส้นทางเงินที่น่าสงสัยเป็นหลัก
เส้นทางเงิน
ใช่ค่ะ หมายความว่าถ้ามีเงินโอนเข้ามา แล้วระบบของธนาคารหรือระบบกลางที่เขาแชร์กันเนี่ย มันแจ้งเตือนว่าน่าสงสัย อาจจะเพราะมาจากบัญชีใน blacklist หรือมีพฤติกรรมแปลกๆ เหมือนบัญชีม้า เงินก้อนนั้นหรือธุรกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ย อาจจะถูกระงับไว้ก่อน
อือหือ
คือไม่ให้ถอนออกหรือโอนไปไหนต่อเพื่อตรวจสอบนะคะ แต่ว่าเงินส่วนอื่น ๆ ในบัญชีเราที่ไม่ได้เกี่ยวกันโดยตรง หรืออย่างเงินเดือนที่เข้าปกติ อันนั้นส่วนใหญ่ยังใช้ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ส่วนการอายัดทั้งบัญชีเลยเนี่ย อันนั้นมักจะเป็นขั้นตอนหลังแล้วค่ะ คือมีการสืบสวนมาระดับหนึ่ง มีคำสั่งตามกฎหมายชัดเจนจากตำรวจหรือปปง ซึ่งอันนั้นจะหนักกว่ากระทบทั้งบัญชีเลย การระงับชั่วคราวตามพรกนี้ก็เลยเหมือนเป็นแบบว่าเครื่องมือด่านแรก
ด่านแรก อืม
ค่ะ สกัดความเสียหายไว้ก่อน ไม่ให้เงินผิดกฎหมายมันไหลออกไปเร็ว ก่อนจะตรวจสอบละเอียดละเอียดอีกทีค่ะ
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ เหมือนกับแค่หยุดเงินก้อนที่ดูไม่ดีไว้ก่อน แต่ยังไม่ได้ฟันธงว่าผิดทันที ทีนี้คำถามสำคัญเลยครับทำไมต้องพุ่งเป้ามาที่บัญชีที่เชื่อมโยงกับการพนันออนไลน์เป็นพิเศษล่ะครับ มันไปเกี่ยวอะไรกับบัญชีม้า อาชญากรรมทางเทคโนโลยีขนาดนั้นเลยล่ะครับ
ค่ะ ต้องย้ำหลักการก่อนนะคะว่า ตามกฎหมายไทยเราตอนนี้ เว็บพนันออนไลน์ส่วนใหญ่เลย ที่ไม่มีใบอนุญาตถูกต้อง ซึ่งก็แทบจะไม่มีเนี่ยนะคะ มันถือเป็นกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินที่หมุนเวียนในระบบพนันพวกนี้ทั้งหมด โดยหลักการแล้วมันคือเงินที่ได้มาโดยมิชอบ หรือเป็นเอ่อ source of illegal money นะคะ
อ๋อ แหล่งเงินผิดกฎหมายโดยตรง
ใช่ค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นสำคัญเลย
แปลว่าพอต้นทางเงินมันผิดกฎหมายปั๊บ การที่เราเอาบัญชีธนาคารเราไปยุ่งเกี่ยว ไม่ว่าจะตรงๆเลยเช่น ฝากเงินก็ไปเล่น หรือรับเงินออกมา หรือแม้แต่เอ่อรับโอนจากเพื่อนที่เพิ่งได้เงินจากเว็บพนันมา มันก็เลยเสี่ยงทันทีเลย
สอบ
บัญชีม้าที่เราได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ ซึ่งบัญชีม้าพวกนี้อาจจะเป็นบัญชีที่มิจฉาชีพเปิดเอง หรือไปหลอกคนอื่นมาเปิด หรือบางคนก็สมัครใจให้ใช้แลกเงินนิดหน่อยก็มี ดังนั้นพอบัญชีส่วนตัวเราเนี่ยไปผูกกับเว็บพนันเพื่อฝากเงินหรือรับเงินออกมา บัญชีเราก็เหมือนเข้าไปเป็นเอ่อส่วนหนึ่งของเครือข่ายเส้นทางเงินผิดกฎหมายนี้ไปโดยปริยายเลยค่ะ
โห
ค่ะ แม้ว่าเราจะเป็นแค่คนเล่นไม่ได้ตั้งใจจะเป็นม้า แต่ในมุมมองของระบบตรวจสอบนะคะ บัญชีเรามันไปแตะกับเงินจากแหล่งผิดกฎหมายแล้ว แล้วก็อาจจะถูกใช้เป็นทางผ่านในการฟอกเงินได้เหมือนกัน
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แค่เล่นพนันออนไลน์ส่วนตัวอาจทำให้บัญชีเราถูกมองว่าไปพัวพันกับเครือข่ายใหญ่โตได้เลย แล้วนอกจากการเชื่อมโยงตรงๆแบบนี้ มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้บัญชีพวกนี้โดนจับตาเป็นพิเศษ เช่น ลักษณะการโอนเงินแปลกๆ อะไรแบบนี้
มีส่วนมาก ๆ ค่ะ เพราะธนาคารกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาไม่ได้ดูแค่ว่า เอ๊ะ บัญชีนี้เคยโอนไปเว็บพนันหรือเปล่า แต่เขาใช้ระบบตรวจจับทุจริตหรือ fraud detection system ที่มันซับซ้อนมากนะคะ ซึ่งมักจะมี เอ ไอ หรือระบบอัตโนมัติคอยวิเคราะห์ พฤติกรรม การทำธุรกรรมที่ผิดปกติด้วย
พฤติกรรม เช่นอะไรบ้างครับ
พฤติกรรมที่มักจะโดนแบบว่าติดธงแดงหรือ flag ว่าน่าสงสัยนะคะ ก็อย่างเช่น หนึ่ง คือความถี่สูงค่ะ มีเงินเข้าออกบัญชีบ่อยๆ ถี่ๆผิดปกติในเวลาสั้นๆ ซึ่งมันต่างจากพฤติกรรมเดิมของเจ้าของบัญชี
อืม
สอง คือแหล่งที่มาหลากหลายค่ะ มีเงินโอนเข้ามาจากหลาย ๆ บัญชีที่ไม่รู้จักหรือบัญชีที่อยู่ในลิสต์ต้องสงสัย สาม คือยอดเงินไม่สมเหตุสมผล มียอดเงินเข้าออกที่มันดูสูงไปต่ำไปผิดปกติ เทียบกับประวัติเดิม หรือไม่สอดคล้องกับอาชีพ รายได้ที่เคยแจ้งไว้
ครับ
สี่ คือความเร็วในการเคลื่อนย้าย อันนี้ก็สำคัญ คือมีเงินโอนเข้ามาปุ๊บ แล้วก็รีบถอนเป็นเงินสด หรือโอนต่อไปบัญชีอื่นเร็วมากแบบ high velocity อะค่ะ ห้า คือธุรกรรมช่วงกลางคืนนอกเวลาทำการ มีการทำธุรกรรมเยอะๆ ในช่วงเวลาที่มันผิดปกติ
อ๋อ เข้าใจละ
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันมักจะเจอบ่อยในบัญชีที่ใช้หมุนเงินพนัน หรือบัญชีม้าที่รับส่งเงินต่อๆกันไปเป็นทอดๆ เพราะฉะนั้นแม้เราจะไม่ได้ตั้งใจทำผิดกฎหมาย แต่ถ้าลักษณะการใช้เงินของเราเช่นเอ่อรับโอนจากเพื่อนหลายคนติดๆกัน หรือโอนเข้าโอนออกบ่อยๆ ช่วงสั้นๆ ถ้ามันดันไปคล้ายกับรูปแบบหรือ pattern ที่ระบบเขาถูกสอนให้จับตาดูว่าน่าสงสัย บัญชีเราก็อาจจะโดนตรวจสอบได้เหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปลายทางหรือต้นทางเงินนั้น มันดันไปเชื่อมกับบัญชีในเครือข่ายสีเทาอยู่แล้ว
โห นั่นหมายความว่าต่อให้เราไม่ได้เล่นพนันเอง แต่สมมติผมขายของออนไลน์ แล้วลูกค้าโอนเงินมาให้ แต่เงินก้อนนั้นบังเอิญบังเอิญ เป็นเงินที่ลูกค้าเพิ่งถอนจากเว็บพนันมา บัญชีผมก็อาจจะโดนร่างแหไปด้วยเหรอครับ อันนี้ดูควบคุมยากมากๆเลยอะ
เป็นประเด็นที่น่ากังวลและเกิดขึ้นได้จริงค่ะ เพราะอย่างที่บอกไประบบมันดูที่เส้นทางของเงินด้วย พอเงินจากเว็บพนันซึ่งเป็นแหล่งผิดกฎหมาย โอนออกมาบัญชี A คือของผู้เล่น แล้วบัญชี A โอนต่อมาบัญชี B อย่างร้านค้าเราเนี่ย ในทางเทคนิคบัญชี B ก็ได้รับเงินที่มาจากแหล่งผิดกฎหมายเหมือนกัน แม้จะไม่รู้ตัวก็ตาม
อื้อหือ
ซึ่งศูนย์ เอ โอ ซี หรือ Anti Online Scam Operation Center ที่ทำงานร่วมกับปปช ตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาตรวจสอบย้อนกลับเส้นทางเงินพวกนี้ได้นะคะ ถ้าบัญชีต้นทางมันถูกแจ้งว่าเป็นบัญชีม้า หรือเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงขึ้นมา นอกจากนี้หน่วยงานต่างๆ ทั้งธปท ปปช ปปช สอท หรือตำรวจไซเบอร์ และก็สมาคมธนาคารไทยเขามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลบัญชีต้องสงสัยหรือ blacklist กลางระหว่างกันอยู่แล้วด้วยค่ะ
แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เลขบัญชีนะคะ แต่รวมถึงข้อมูลอื่น ๆ เช่น เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชี ไอ พี address ที่ใช้ทำธุรกรรม หรือแม้แต่ข้อมูลเครื่อง device ไอ ดี ที่ใช้เข้าแอปธนาคาร ถ้าข้อมูลพวกนี้ของเราเนี้ยมันดันไปตรงกับข้อมูลในฐานข้อมูลต้องสงสัย เช่น เคยใช้เบอร์เดียวกับบัญชีม้า หรือเคยล็อกอินจาก ไอ พี เดียวกัน ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่บัญชีเราจะถูกตรวจสอบเข้มขึ้นไปอีกค่ะ
เหมือนมีตะข่ายดักหลายชั้นมาก ๆ เลยนะครับเนี่ยเอ่อผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าธปทมีการจัดระดับความเสี่ยงบัญชีม้าพวกนี้เป็นสีต่างๆ ด้วย อันนี้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไรแล้วสำคัญยังไง
ใช่ค่ะค่ะ เพื่อให้การจัดการบัญชีต้องสงสัยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็แยกแยะระดับความเสี่ยงได้ชัดเจนขึ้น ทางธปทกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีแนวทางแบ่งกลุ่มบัญชีม้า หรือบัญชีต้องสงสัยออกเป็นระดับสีต่างๆนะคะ หลักๆ อาจจะแบ่งได้ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งรายละเอียดอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะคะ กลุ่มแรกคือม้าดำ Black Mill Accounts อันนี้คือพวกมีหลักฐานชัดเจนแล้วว่าเป็นบัญชีเกี่ยวกับการกระทำผิด มีชื่อในฐานข้อมูลปปง หรือมีหมายศาลหมายจับแล้ว อันนี้เสี่ยงสุดอาจโดนดำเนินทางกฎหมายทันที
อันนี้คือดำสนิทเลย
ใช่ค่ะ ถัดมาคือม้าเทา Grey Mule Accounts กลุ่มนี้อาจจะยังไม่มีคำสั่งศาลแต่มีข้อมูลบ่งชี้ว่าน่าสงสัยมาก ๆ เช่น มีผู้เสียหายแจ้งความเข้ามาแล้วว่าโดนหลอกให้โอนเข้าบัญชีนี้ หรือธนาคารเจอพฤติกรรมที่ส่อไปทางทุจริตชัดเจน กลุ่มนี้มักจะถูกระงับธุรกรรมเพื่อตรวจสอบเข้มข้นค่ะ
ม้าเทา
และสุดท้ายคือม้าน้ำตาล Brown Mule Accounts กลุ่มนี้คือบัญชีที่ธนาคารเริ่มเจอพฤติกรรมแปลก ๆ หรือน่าสงสัย แต่ยังไม่มีหลักฐานชัด หรือยังไม่มีคนแจ้งความเข้ามา อาจจะเป็นบัญชีที่เพิ่งเริ่มมีเงินหมุนผิดปกติ หรือทำธุรกรรมเข้าข่ายตามเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ กลุ่มนี้จะถูกจับตาเป็นพิเศษ อาจจะโดนจำกัดวงเงินหรือถูกสอบถามข้อมูลเพิ่มค่ะ
อ๋อ มีระดับความเข้มข้นต่างกันไป
ใช่ค่ะ ซึ่งบัญชีที่เอาไปผูกหรือทำธุรกรรมกับเว็บพนันออนไลน์โดยตรงเนี่ย มีแนวโน้มสูงมากที่จะถูกจัดเข้ากลุ่มสีเทาหรืออย่างน้อยก็สีน้ำตาลทันทีที่ระบบเจอเลยค่ะ เพราะถือว่าเชื่อมโยงกับแหล่งเงินผิดกฎหมาย แล้วก็มีพฤติกรรมเข้าข่ายน่าสงสัยตามเกณฑ์ที่ว่ามานั่นแหละค่ะ
ฟังดูแล้วการเอาบัญชีไปยุ่งกับเว็บพนันนี่ แทบจะเหมือนชูธงแดงให้ตัวเองเลยนะครับเนี่ย แล้วในความเป็นจริงล่ะครับ ผลกระทบที่เกิดกับคนที่โดนระงับ วงเงินชั่วคราวเนี่ย มันรุนแรงแค่ไหนครับ พอจะมีตัวอย่างให้ฟังไหมครับ
ผลกระทบที่ชัดที่สุดเลยก็คือเรื่องสภาพคล่องทางการเงินนะคะ
อ่า ใช่เลย
ลองนึกภาพผู้ประกอบการรายย่อย หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ใช้บัญชีส่วนตัวรับเงินค่าของเป็นหลักเนี่ยค่ะ พอมีเงินโอนจากลูกค้าเข้ามา แต่ระบบมันดันตรวจเจอว่าเงินนั้นอาจจะมาจากแหล่งน่าสงสัย หรือบัญชีลูกค้าดันอยู่ในแบล็คลิสต์เงินก้อนนั้นก็จะถูกระงับทำให้เจ้าของบัญชีเอาเงินส่วนนั้นไปหมุนต่อไม่ได้ทันที
อือหือ
อาจจะกระทบค่าวัตถุดิบ ค่าเช่าร้าน หรือแม้แต่ค่าจ้างลูกน้อง มันทำให้ธุรกิจสะดุดได้เลยนะคะ มีกรณีตัวอย่างจริง ๆ นะคะ เช่น ร้านอาหารเล็ก ๆ ที่รับโอนผ่าน คิว อาร์ Code แล้วบังเอิญมีลูกค้าใช้บัญชีที่พัวพันกับเครือข่ายม้าโอนเข้ามาพอดีทำให้เงินส่วนนั้นถูกระงับไปหลายวัน เจ้าของร้านก็เดือดร้อน ต้องหาเงินสดมาหมุนจ่ายค่าของเข้าร้านแทน
โห ลำบากเลย
แต่เส้นทางโอนมันอาจจะผ่านบัญชีที่ระบบมองว่าเสี่ยง เงินก็ถูกพักตรวจสอบเป็นสัปดาห์เลยค่ะ กระทบค่าใช้จ่ายส่วนตัวมากๆ นอกเหนือจากเรื่องเงินโดยตรงแล้วยังมีผลกระทบด้านเอ่อความเชื่อมั่นด้วยนะคะ หลายคนเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ค่อยกล้าทำธุรกรรมออนไลน์ หรือลังเลที่จะรับเงินโอนจากคนไม่คุ้นเคย เพราะกลัวตัวเองจะพลอยโดนระงับบัญชีไปด้วย ทั้งๆที่ทำมาหากินสุจริต อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากค่ะ
ผมเห็นมีรายงานด้วยนะครับว่า มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่พอเห็นเงินใช้ไม่ได้ปึ๊บก็ตกใจ คิดว่าบัญชีตัวเองโดนอายัดทั้งหมด แล้วก็รีบโทรไปที่ศูนย์ เอ โอ ซี สี่หนึ่งสี่หนึ่ง กันใหญ่เลยทำให้สับสนกันพอสมควร
ใช่เลยค่ะ มีข้อมูลว่าช่วงแรก ๆ ที่มาตรการนี้เริ่มเข้มข้นขึ้น มีคนโทรเข้าศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ที่เป็นสายด่วนตำรวจไซเบอร์นะคะ ประมาณวันละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เคสเลยนะคะ ด้วยความเข้าใจผิดว่าบัญชีโดนอายัดหมด ซึ่งมันก็สะท้อนว่าการสื่อสารให้เข้าใจความต่างระหว่าง ระงับกับอายัด รวมถึงแนวทางปฏิบัติตัวเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ต้องทำกันต่อไป นอกจากนี้มันยังมีความเสี่ยงแฝงที่ผู้ประกอบการอาจจะต้องเสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายในการรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆ ไปชี้แจงพิสูจน์ความบริสุทธิ์กับธนาคารหรือเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็เป็นภาระเหมือนกันค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริง ๆ เงินในบัญชีเราถูกระงับขึ้นมา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม คนที่มั่นใจว่าตัวเองบริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวเลยกับบัญชีม้าหรือการพนัน ควรต้องทำยังไงครับ มีขั้นตอนหรือช่องทางช่วยเหลือไหมครับ
มีค่ะ อันนี้สำคัญมากต้องรู้ไว้เลย ช่องทางหลักที่ภาครัฐแนะนำคือ ติดต่อศูนย์ เอ โอ ซี สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วกด สอง ค่ะ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งกดสองนะครับ
ชี ธนาคาร วันเวลา จำนวนเงินที่โดนระงับ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวเพื่อยืนยันตัวตน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ เอ โอ ซี เขาจะประสานงานกับธนาคารเจ้าของบัญชี แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างตำรวจไซเบอร์ หรือปปง เพื่อตรวจสอบข้อมูลเส้นทางเงิน แล้วก็พิจารณาหลักฐานประกอบค่ะ ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าเจ้าของบัญชีไม่เกี่ยวจริง ๆ เงินที่โดนระงับก็เป็นเงินสุจริต เขาก็จะดำเนินการปลดการระงับให้ค่ะ ซึ่งระยะเวลาตรวจสอบก็อาจจะต่างกันไปในแต่ละเคสนะคะ ขึ้นกับความซับซ้อนของเส้นทางเงิน แล้วก็ข้อมูลที่มีค่ะ
การเตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมนี่ ดูท่าจะสำคัญมากๆเลยสินะครับ ถ้าเราต้องไปชี้แจงเนี่ย ควรเตรียมอะไรไปบ้างครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะภาระการพิสูจน์ส่วนหนึ่งมันจะอยู่ที่เจ้าของบัญชีด้วย เอกสารที่ควรเตรียมไว้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะโดนหรือไม่โดนก็ตามคือ หนึ่ง. หลักฐานการทำธุรกรรมค่ะ สลิปโอนเงิน ใบเสร็จ ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษีที่บอกที่มาที่ไปของเงินได้ชัดๆ
อือฮึ
สอง. หลักฐานการซื้อขายบริการ ถ้าเป็นร้านค้าควรมีหลักฐานการสั่งซื้อ ข้อความแชทคุยกับลูกค้า หลักฐานส่งของ สาม. ข้อมูลยืนยันตัวตนค่ะ บัตรประชาชนหรือเอกสารอื่น ๆ สี่. Statement บัญชีค่ะ เพื่อเห็นประวัติการเดินบัญชีโดยรวมว่าไอ้ธุรกรรมที่น่าสงสัยเนี่ยมันผิดปกติจากเดิมยังไง
ครับครับ
ยิ่งมีหลักฐานชัดเจน ครบถ้วนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งช่วยให้การตรวจสอบเร็วขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้ปลดระงับมากขึ้นเท่านั้นค่ะ การเก็บเอกสารพวกนี้ให้เป็นระบบนี่จำเป็นมากเลยค่ะยุคนี้
มีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมครับสำหรับคนที่อาจจะเอ่อเคยพลาดไป เอาบัญชีไปผูกกับเว็บพนันในอดีต หรือเคยรับโอนเงินแปลกๆ ที่อาจจะเสี่ยงเข้ามา แล้วตอนนี้เริ่มกังวลใจ ควรจะป้องกันตัวเองยังไงดีครับ
หนึ่งคือเลิกผูกบัญชีเลย ยกเลิกการผูกบัญชีธนาคารกับเว็บพนันหรือแอปอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการพนันทั้งหมด สอง คือเคลียร์เงิน ถ้ามีเงินค้างในระบบหรือเงินที่ได้จากพนัน ควรพิจารณาจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็เลี่ยงการเอาเงินนั้นมาปนกับบัญชีหลักที่ใช้ปกติ สาม คือแยกบัญชี อันเนี้ยสำคัญมาก โดยเฉพาะคนทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ ควรแยกบัญชีรับเงินลูกค้า ออกจากบัญชีใช้จ่ายส่วนตัวเด็ดขาดเลยค่ะ การมีบัญชีธุรกิจที่สะอาดจะช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็ง่ายเวลาต้องชี้แจงถ้าเกิดปัญหา
อ๋อ แยกบัญชีไปเลย
สี่ คือเปิดบัญชีใหม่ ถ้าไม่มั่นใจในบัญชีเดิมเลย หรือเคยมีประวัติเสี่ยงมากๆ การคิดจะเปิดบัญชีใหม่กับธนาคารอื่น แล้วเริ่มใช้บัญชีนั้นเป็นบัญชีหลักสำหรับธุรกรรมสุจริต ก็เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ ห้า คือเก็บหลักฐาน ย้ำอีกทีค่ะ เก็บหลักฐานการทำธุรกรรมทุกอย่างของเราไว้อย่างน้อยย้อนหลัง หก เดือนถึง หนึ่ง ปี การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ การไม่พาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงตั้งแต่แรกนะคะ เพราะพอระบบมันตรวจเจอความเชื่อมโยงแล้ว การแก้ไขมันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ความพยายามพอสมควรเลยค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือ การเอาบัญชีธนาคารของเราไปข้องเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ ไม่ว่าจะเล่นเองโดยตรง รับเงินรางวัล หรือแม้แต่รับโอนต่อมาจากเพื่อนที่เล่นเนี่ย ถือเป็นความเสี่ยงสูงมาก ที่จะทำให้บัญชีนั้นถูกระบบตรวจสอบ ติดธงแดง แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะถูกระงับวงเงิน หรือธุรกรรมที่น่าสงสัยชั่วคราวได้ทันที ภายใต้มาตรการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บัญชีม้าที่มันเข้มข้นขึ้นทุกวันนี้ ความเชื่อมโยงนี้มันเหมือนเป็นเอ่อสัญญาณอันตรายชัดๆสำหรับระบบเลยทีเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ คือแม้เป้าหมายหลักของมาตรการพวกนี้คือการปกป้องประชาชนจากมิจฉาชีพนะคะ แล้วก็สกัดเส้นทางเงินของอาชญากร แต่เราก็ต้องยอมรับว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ระบบตรวจสอบโดยเฉพาะพวกที่เป็นอัตโนมัติ ใช้ เอ ไอ มันทำงานโดยอาศัยการจับรูปแบบ pattern recognition แล้วก็การเชื่อมโยงข้อมูลเป็นหลัก สิ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึงก็คือ ไอ้ร่องรอยดิจิตอลหรือ digital footprint ที่เราทิ้งไว้จากการทำธุรกรรมต่างๆ เนี่ยค่ะ แม้บางทีอาจจะมาจากกิจกรรมที่เราคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ อย่างการเข้าเว็บ หรือใช้บริการพนันออนไลน์ มันสามารถถูกเชื่อมโยง แล้วไปกระตุ้นระบบตรวจสอบอัตโนมัติในภาคการเงินให้ทำงานได้จริง ๆ นะคะ
โห
ค่ะ มันยิ่งเน้นย้ำความสำคัญมาก ๆ เลยว่า เราต้องตระหนักรู้แล้วก็ระมัดระวังอยู่เสมอว่า บัญชีธนาคารของเราเนี่ยถูกเอาไปใช้งานยังไงบ้าง มันมีความเชื่อมโยงกับแหล่งเงินหรือกิจกรรมประเภทไหนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
น่าคิดตามอย่างยิ่งเลยครับ ในเมื่อตอนนี้เราเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่าภูมิทัศน์การเงินดิจิตอลมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย แม้แต่ธุรกรรมที่ดูผิวเผินว่าปกติ ก็อาจถูกตั้งคำถามถูกระงับได้ ถ้ามันดันไปเชื่อมโยงถึงแหล่งเงินผิดกฎหมายอย่างเว็บพนัน แม้จะโดยอ้อมหรือเราไม่รู้ตัว คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ในโลกที่เราทำธุรกรรมออนไลน์กันแทบตลอดเวลา เงินมันวิ่งเร็วมาก ผ่านหลายบัญชีแบบนี้ เราแต่ละคนควรจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการรับโอนเงิน โดยเฉพาะจากคนที่ไม่คุ้นเคย มากน้อยแค่ไหนกัน แล้วท้ายที่สุดแล้ว เส้นแบ่งความรับผิดชอบในการป้องกันปัญหาบัญชีม้า การฟอกเงินเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ผู้รับเงิน ผู้ส่งเงิน หรือสถาบันการเงินที่เป็นตัวกลางกันแน่ ก็เป็นคำถามที่ยังคงต้องหาคำตอบที่เหมาะสมกันต่อไปในยุคดิจิตอลนี้นะครับ